ชิวๆครับผม กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามา เล่นเก้าเกไทยกันนะครับวิธีหาชิปง่ายๆนะครับ มาครับ ไม่ต้องลังเลนะครับเล่นเกมนี้ไปใส่ให้หมดนะครับ อย่าคิดมากครับผม มีได้มีเสียเป็นธรรมดานะ ไม่ได้ก็เสียแค่นั้นแหละมาครับ มาครับหนึ่งไม้ ไม้แรกเข้านะครับ ผมยังว่าสายผมยังว่าเงินอยู่ ไม่มีอะไรทำนะครับช่วงนี้โคโรนาระบาดก็นอนเล่นอยู่ที่บ้านนะ ชิวๆครับผม นั่นครับโดนแดกครับผ่านก่อนครับคลิปนี้